สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์งานซ่อมโครงสร้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราเจอปัญหาคือบ้านหลังหนึ่งมีการทรุดตัวนะครับ แล้วหลังจากตรวจสอบพบว่า คานหัก ทีนี้คานหักเนี่ยนะครับ มันเกิดจากอะไรเรามาดูกันนะครับ จากในรูปเนี่ยเราจะเห็นชัดว่าคานเนี่ยมีลักษณะรอยร้าวเฉียงนะครับ บริเวณจุดรองรับก็คือบริเวณที่เป็นฐานราก นะครับ แล้วก็สังเกตคานตัวนี้นะครับ จะมีการรับแนวผนังบ้านนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นแนวผนังบ้าน อันนี้ตามในรูปนะครับ ถ้าเราลองมาเขียนเป็น ลักษณะของแรงกระทำนะครับ ก็จะเห็นได้ตามภาพเลยว่า แรงกระทำที่ผนังนะครับ ที่กดลงที่คานเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น point load จะมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวบ้านนะครับ แรงกระทำก็จะลักษณะคล้ายๆ uniform load นะครับ ส่วนผนังเนี่ยก็จะเป็น point load นะครับ ส่วนคานตัวเนี้ยนะครับ ก็จะมีส่วนทางด้านขวามือจากผนังเนี่ยมาถึงฐานรากเนี่ยช่วงสั้นๆ ตัวนี้เนี่ยนะครับที่เกิดการวิบัติก็คือลักษณะรอยร้าวเฉียง ถ้าเรามาลองเขียนพวก shear force diagram นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าตรงนี้จะมีแรงเฉือนค่อนข้างสูง นะครับ ดังนั้นเนี่ยในการออกแบบหรือในการก่อสร้างอาจจะต้องพิจารณาจุดนี้ว่ามันสามารถรองรับน้ำหนักได้หรือไม่นะ
ในการออกแบบก็จำเป็นจะต้องมีการออกแบบในเรื่องของการรับแรงเฉือนจุดนี้ให้เพียงพอก็สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับ